สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมก็ตื่นตั้งแต่เช้า แล้วก็ลงมาในสวนอีกเช่นเคย วันนี้จะให้เพื่อนๆได้ดูครับ ว่าต้นหมากของผมนั้นหนึ่งเดือนนี่ หลังจากที่เราเพาะเมล็ดเขาแล้วก็ให้เขางอกยอดออกมา แล้วเราก็เอาลงมาปลูกในนาของเราหรือว่าในสวนของเรานั่นแหละนะฮะ เนี่ยครับหนึ่งเดือน หนึ่งเดือนเขาจะโผล่มาประมาณเกือบหนึ่งคืบแล้วครับ สุขภาพเขา ดีจังเลยนี่ฮะเขาก็จะมียอดพุ่งขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะ ผมใช้น้ำหยดเอานะฮะเห็นไหมครับอืม ใช้สาย พี อี นะครับแล้วก็ต่อ จากปั๊มน้ำมาแล้วก็ใส่หัวน้ำหยดเอานะครับหัวน้ำหยดนี้สามารถเร่งแรงแล้วก็เบาได้นะฮะ อ่า เดี๋ยวผมจะพาไปดูต้นอื่นๆนะครับ ส่วนต้นนี้นะครับปลูกได้ประมาณ สี่ห้า เดือนแล้วนะฮะต้นเขาก็จะสูงใหญ่ ประมาณหนึ่งฟุตฝ่าๆแล้วนะฮะ ต้นเขาก็จะใหญ่เท่าหัวแม่โป้งแล้วนี่ฮะ สุขภาพก็แข็งแรงดีนะครับ อันนี้ก็คือหมากที่ปลูกลงไปประมาณ ห้าหก เดือนแล้วนะฮะ นี่ต้นจะประมาณนี้เลยนะครับก็บางต้นก็จะใหญ่กว่านี้ก็มีนะฮะ นี่ครับบางต้นก็ใหญ่กว่าต้นนั้นอีกนะฮะ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าโอ้โหดูสิ <laughs> อันนี้เกินหัวแม่โป้งแล้วครับลำต้นเขาคือใหญ่มากเลย ดูสิ นี่เขาก็จะมีการแตกยอดแตกใบมาใหม่นะครับนะฮะ ต้นหมาก ในอนาคตประมาณสัก สี่ห้า ปีนะครับใช้เวลาประมาณ สี่ห้า ปีกว่าจะมีผลผลิตหรือว่ามีลูกให้เราเก็บขายได้นะประมาณนั้นนะครับ นี่ฮะ วิธีการดูแลก็ไม่ยากนะครับนะฮะเช้ามาเราก็รดน้ำก็นิดนึงเพราะว่าช่วงนี้จะเป็นหน้าแล้ง เขาควรที่จะต้องได้น้ำนิดนึงเนาะ นี่อันนี้ก็คือสวนหมากของผมนะครับเช้าๆมาผมก็ลงมาที่สวนหมากอยู่เป็นประจำนะครับ ให้ดูครับนี่ครับเขามี ยอดใหม่ขึ้นมาเห็นไหมครับ จะมียอดโผล่ขึ้นมา ต้นหมากนี่ก็ดูแลไม่ยากครับ เดี๋ยวผมจะไปเปิดก๊อกน้ำ ก๊อกนี้ก่อน เรารดน้ำตอนเช้าๆก็ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับต่อหนึ่งก๊อกนะฮะ โอ้อันนี้มียอดออกมาใหม่สวยจังเลย น้ำที่ให้เขาเนี่ยนะครับก็ไม่ได้เยอะนะฮะ ก็ประมาณนี้แหละนะฮะ จะลดไปที่ลำต้นเขาหรือว่าจะลดไปที่รอบๆเขาก็ได้นะครับให้เขามีความชุ่มชื้นเนาะ เพราะว่าต้นหมากเนี่ยหรือว่าต้นไม้ทั่วๆไปเนี่ยถ้าเกิดว่าพื้นดินมีความชุ่มชื้นเนี่ยผมว่านะ ก็ เขาจะมีโอกาสเจริญเติบโตได้ไวนะครับ ขอให้ขอให้พื้นดินเขามีความชุ่มชื้น นี่อันนี้สุขภาพสวยจังเลยสุขภาพดีมาก นี่ก็คือก๊อกน้ำที่เราทำไว้นะครับ ก๊อกน้ำเราก็จะเปิด ใส่สวนของเราเป็นร่องๆไปเลยนะครับ สาย พี อี จะเดินยาวไปนู่นนะฮะ เป็นแถวๆไปเลยนะครับ นี่ครับก๊อกน้ำก็จะอยู่ประมาณตรงนี้ ตรงจุดแยกตรงไหนที่เป็นจุดแยกเราก็ต่อก๊อกน้ำไว้นะครับ ส่วนพวกก๊อกน้ำหรือว่าสาย พี อี เนี่ยไม่แพงนะครับ หาซื้อที่ โกลบอลเฮาส์หรือว่าร้านขายอุปกรณ์เกี่ยวกับการเกษตรทั่วๆไปที่เขามีอุปกรณ์ขายนะครับ ก็ลงทุนไม่เยอะนะ ใน สวนของผมทั้งหมดนี้น่าจะอยู่ประมาณ สามถึงสี่พัน บาทเองนะครับ ก็สามารถมีสาย พี อี เดินระบบน้ำได้ทั้งสวนเลยนะครับ เมื่อเราเปิดก๊อกน้ำเสร็จแล้ว เราก็เดินมาปิดนะครับ ปิดตรงที่เราเปิดไว้เมื่อกี้ ต้องบอกก่อนนะว่าแรงดันปั๊มของเราเนี่ยนะครับ มันน้อยนะ เราก็ใช้วิธีการ เปิดน้อยๆเพื่อให้มัน balance ถ้าเราเปิดทุกก๊อกเลยเนี่ยนะครับ สมมุติว่าเราในนาของเราเนี่ยหรือว่าในสวนของเราเนี่ย มันมี อยู่ประมาณ สิบแถวอย่างเงี้ย เราจะต้องเปิดแค่ประมาณ ครั้งละสามแถวนะฮะ มันจะสามารถที่จะดันน้ำออกมาได้แรงนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราเปิดทั้งหมดสิบแถวเลยเนี่ยนะครับ มันไม่แรงนะ เราก็จะใช้วิธีการเปิดน้ำแบบ ครั้งหนึ่งก็ประมาณสามแถวนะฮะสามแถวก็ประมาณร้อยหัวได้แล้วครับนะฮะ ครั้งหนึ่งร้อยหัว ครั้งหนึ่งร้อยหัวอะไรประมาณนี้นะครับ ต้นหมากของผมก็ประมาณเกือบสามร้อยต้นนะครับ น้ำเขาก็จะแรงตามปกติ ถ้าเกิดว่าเราเปิดทั้งหมดเนี่ยน้ำมันจะไม่แรงนะครับ อันนี้เขาก็ออกใบเขียวสวยเลย เห็นไหมฮะ นี่ก็ประมาณ ห้าหก เดือนนะครับ เขา รัดตัวเรียบร้อยนะฮะ ตอนที่ผม เพาะพันธุ์ของเขาเนี่ยนะครับ ก็คือเอาเมล็ดมาเพาะ นะครับ ก็คือเอาลูกเขาแล้วแหละนะฮะ เอาลูกเขามา ฝังลงไปในดิน แล้วก็รดน้ำทุกวันทุกวันทุกวัน เพื่อให้เขามีความเจริญเติบโต ในการโผล่ยอดออกมา พอเขาโผล่ยอดออกมาปุ๊บ เราก็สามารถที่จะเอาเขาลงมาปลูกในในสวนของเราได้แล้วนะฮะ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าตอนแรกๆของเขาเนี่ยนะครับ ผมปลูกไปเนี่ยนะครับ เขาจะเจอปัญหาเกี่ยวกับเรื่องน้ำท่วม เกี่ยวกับ ปัญหา โตช้าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เพราะน้ำท่วมเขาก็จะโตช้าเนาะ แต่ตอนนี้นะฮะ ก็ ปัญหาที่เขากำลังจะประสบอีกแบบหนึ่งก็คือการที่เขาจะขาดน้ำนะครับ จริงๆแล้วมีคนถามว่าหมากมันจำเป็นจะต้องรดน้ำไหม ก็ลดได้ก็ดีนะ ผมคิดว่านะครับ ถ้าไม่ลด ผมว่ามันจะเจริญเติบโตช้านะครับ เพราะส่วนตัวผมแล้วเนี่ยผมคิดว่าต้นไม้เนี่ยนะครับ ทุกชนิดแหละนะฮะเขาต้องการอยากได้น้ำนะฮะ ยกเว้นบางชนิดที่เขามีรากอากาศเนาะ ก็คือไม่ต้องใช้น้ำก็ได้นะครับ เนี่ยหญ้าก็เริ่มงอกขึ้นมาอีกแล้ว เราเดินไปเราก็ถอนหญ้าไป <laughs> ทีละนิดทีละหน่อยนะครับ เออ ย่างก็คันด้วยนะ <laughs> เป็นชาวเกษตรบ่นไม่ได้นะครับ ชาวสวนเนี่ยบ่นไม่ได้ นี่ก็คือสระน้ำที่ผมดูดน้ำเอามาใช้ ส่วนหลังคาขาวนั่นก็คือบ้านของผมนะครับ โอ้ดูต้นนี้ดิ ใหญ่มากเลย โอ้โห แม่เจ้า ต้นใหญ่ครับ มาครับ เดี๋ยวจะพาเดินชมต้นอื่นๆบ้างนะครับ ต้นนี้ก็จะเป็นต้นที่เราเอามาแซมใหม่นะครับ นี่ฮะ ต้นที่แซมใหม่ไปเนี่ยนะครับนะเขาก็จะเริ่มงอกยอดออกมานะฮะมียอดให้เราเห็น แล้วก็นำลงมาปลูกไว้แล้วก็พยายามรดน้ำเขาให้สม่ำเสมอเนาะ ใส่ปุ๋ยรดน้ำทำหญ้าให้เขานิดนึงนะครับ เนี่ยเราก็ถ้าก็ยอดใบเขาสูงหรือว่าก้านเขาสูงอย่างเงี้ยเราก็หา หลักมามัด เพื่อไม่ให้ต้นเขาโอนเอ็นโอนเอ็นเยอะนะเพราะว่าเดี๋ยวถ้าลมมาแรงๆแล้วต้นเขาโอนเอ็นโอนเอ็นเยอะเนี่ยเขาก็จะ หักได้นะครับ ให้น้ำก็ให้ประมาณนี้นะครับ ชั่วโมงหนึ่งนะครับแต่ละก๊อกแต่ละก๊อกเราก็ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ นี่อันนี้เขาก็จะมียอดใหม่โผล่ขึ้นมา โอ้ ยอดเขาสวยจังเลยดูสิ น้ำเขาก็แรงๆหน่อยนะ ถ้าเราเปิดก๊อกน้ำแบบว่าสามก๊อกเนี่ยนะฮะ ประมาณร้อยหัวนะครับปั๊มแรงดันประมาณหนึ่งกิโลก็ไม่เยอะนะครับ อืม นี่แล้วก็เนี่ยนะฮะเห็นไหมผมจับตั๊กแตนได้นะเนี่ยตั๊กแตนชนิดนี้นี่เนี่ย เหมือนว่าเขาจะกินใบนะครับ เขาจะกินใบ ใบต้นหมากของเรา เห็นก็ชอบมาเกาะอยู่เรื่อยเลยเนี่ยก็จะกินแล้วก็จะแหว่งแหว่งแบบนี้หมดเลย เนี่ยไอใบที่แหว่งแหว่งเนี่ยนะครับนะฮะผมคิดว่านะ น่าจะเกิดมาจากไอ้ตั๊กแตนชนิดนี้แหละนะฮะ ก็ผมก็หาทางกำจัดเขาอยู่นะครับแล้วก็ต้องบอกก่อนว่า ไอ้ที่ เป็นคราบขาวๆอย่างเงี้ยนะครับผมพ่นยานะครับเป็นยากำจัดแมลงก็คือถ้าเขามากินใบหมากของเราเนี่ยนะครับตัวแมลงก็ตายด้วยนะฮะ แต่ว่าผมกำลังสังเกตดูนะครับว่า เราฉีดยาฆ่าแมลงไปเนี่ยนะครับ ต้นหมากของเราเนี่ยใบมันเหลืองด้วยหรือเปล่า นะครับจากที่การสังเกตดูนะครับบางทีมันก็มีใบเหลืองๆบ้างอะไรประมาณนี้นะฮะก็เลยไม่รู้ว่าไอ้ที่ใบเขาเหลืองเนี่ยนะฮะเขาเหลืองเพราะอะไร <laughs> เขาเหลืองเพราะว่าเราไปฉีดยาฆ่าแมลงโดนต้นหมากเขาหรือเปล่า นะครับแต่ว่าก็ลองดูเขาสักพักหนึ่งเนาะแล้วก็หยุดยาก่อนนะครับแค่ฉีดไปแค่ครั้งเดียวเอง นะฮะต้นนี้ก็ใหญ่ครับนะฮะปลูกได้ประมาณ ห้าหก เดือนแล้วแหละนะครับลำต้นก็แข็งแรงใหญ่ดีนะครับ ใหญ่สมบูรณ์นะครับมียอดใหม่เรียบร้อย แต่ว่าเนี่ยแถวริมป่าแถวเนี้ยก็จะประสบปัญหาเกี่ยวกับเรื่องตัวแมลงกินใบ ไม่รู้ว่าใบมันอร่อยหรือยังไงก็ไม่รู้นะฮะ อันนี้ก็เพิ่งนำลงไปปลูกใหม่ นะครับ ก็คือการแซมต้นเก่าเขาตายแล้วก็เอาต้นใหม่มาแซมนะครับ ต้นที่แซมไปนี้ก็ ประมาณหนึ่งเดือนนะฮะ นี่ครับหนึ่งเดือนเขาก็จะโตประมาณคืบหนึ่งแล้ว สุขภาพเขาก็จะสวย นี่ รดน้ำให้เขาเนาะ การเจริญเติบโตของเขาก็เรื่อยๆนะเขาไม่เหมือนพันไม้ชนิดอื่นๆคือเขาค่อนข้างที่จะโตช้านะฮะ เราก็ใจเย็นๆเนาะ ครับแล้ววันนี้ก็พาเพื่อนๆเดินชมสวนหมากของผมนะครับ นี่ก็คืออีกมุมหนึ่งสำหรับ คนที่ทำสวนนะฮะผมก็พยายามถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูกันนะว่าวิธีการทำสวนตั้งแต่เริ่มต้นนะครับถ้าเกิดว่าใครดูคลิปเก่าๆของผมเนี่ยนะฮะก็จะได้เห็นเนาะ ก็เริ่มปรับปรุงแต่งทำที่นะครับตั้งแต่ที่มันรกๆนะฮะเริ่มเป็นป่ารกๆเลยนะครับ ต้องบอกก่อนนะว่าที่ข้างหลังผมเนี่ยหรือว่าที่ของผมเนี่ยนะครับที่เมื่อก่อนเนี่ยนะครับในอดีตหรือว่าปีที่แล้วเนี่ยนะฮะต้องบอกว่ามันรกมากเลยมันมีแต่ต้นมะม่วงหิมพานต์เยอะมากนะครับ เนี่ยทั้งสวนเลยนะฮะเพราะว่าเมื่อเมื่อก่อนเนี่ยผมปลูกมะม่วงหิมพานต์ไปนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้ผลคือมัน ที่ผมเนี่ยน้ำมันท่วมแล้วมันไม่มีร่องน้ำที่จะระบายน้ำออกเวลาฝนตกมาหนักๆเข้าเนี่ย น้ำท่วมต้นมะม่วงหิมพานต์ก็ตายไปในส่วนหนึ่งแต่ส่วนที่ไม่ตายนั้นฮะลูกออกมาก็ไม่ดกเพราะว่าเราไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้อะไรมากมายนะแล้วก็เมล็ดมันก็ไม่โตด้วยอีกอย่างหนึ่งมันก็ราคามันก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แล้วก็ในการเก็บผลผลิตนั้นสำหรับ เม็ดมะม่วงหิมพานต์นั้นเนี่ยต้องบอกว่าโอ้โหต้องมานั่งเก็บเองด้วยนะครับแล้วก็กว่าจะเก็บขายได้นี่มันใช้เวลาทั้งวันแบบว่าก็ได้เงินไม่เยอะนะครับ ก็เลยตัดสินใจว่าอ่า เปลี่ยนดีกว่านะฮะเพราะว่าการทำ สวนมะม่วงหิมพานต์เนี่ยฮะเม็ดมะม่วงหิมพานต์เนี่ยก็คือมันจะต้องดูแลด้วยต้องเก็บมันทั้งวันเหนื่อยนะฮะ ไม่ใช่ว่ามันล้มเหลวนะแต่ว่าช่วงนั้นเนี่ยคือผมไม่ได้เป็นคนที่ทำสวนเองทั้งหมดเลยนะครับก็คือปลูกทิ้งไว้แหละฮะปลูกปลูกเล่นๆปลูกทิ้งไว้ทีนี้ก็ได้มามีแนวทางว่าไอ้การที่เราปลูกเล่นๆหรือว่าเราปลูกทิ้งไว้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะไม่ได้ผลนะฮะแต่ก็เลยย้ายนะฮะเปลี่ยนแนวจากการที่ อ่า เป็นสวน เม็ดมะม่วงหิมพานต์เปลี่ยนมาทำเป็นสวนหมากดีกว่านะครับเพราะว่าสวนหมากเนี่ยผมคิดว่าในอนาคต ของเขาน่าจะ work กว่านะฮะ ก็เลยหันมา เคลียร์นะครับเคลียร์ป่าเอา มะม่วงหิมพานต์ออกแล้วก็โดยการใช้แมคโครนะครับใช้แมคโครมาเคลียร์ แล้วก็มีการ ย้ายซากของเขาเอาไปอยู่มุมนู้นนะครับของ สวนเราแล้วก็ให้แมคโครขุดรางน้ำนะครับเราก็จะมีรางน้ำ รางน้ำก็จะมีอยู่ประมาณสี่ร่องนะครับ ในสวนเนี้ยนะฮะ เป็นรางน้ำที่ไว้สำหรับให้น้ำมันไหลผ่านออกไปสู่ท้องถนนได้นะครับ ก็คือการเจาะรางน้ำเพื่อให้มันระบายนั่นแหละ ไม่อย่างนั้นเวลาฝนตกมาหนักๆเนี่ยนะครับ ก็คือที่ผมเนี่ยจะเป็นที่น้ำท่วม นะถ้าฝนตกหนักปุ๊บน้ำท่วมเลย แล้วถ้ามันไม่มีทางระบายน้ำนะ มันจะท่วมอย่างนั้นนะ เดือนทั้งเดือนมันก็จะท่วมอย่างนั้น เราก็จะปลูกอะไรไม่ได้เลย ทีนี้ผมก็เลยคิดว่า เราขุดรางน้ำเนี่ยนะฮะเพื่อระบายน้ำออก เวลาที่ฝนตกมาน้ำท่วมจริงครับว่ามันท่วมจริง มันอาจจะท่วมแค่วันเดียว แต่ถ้าเกิดว่าอีกวันหนึ่งฝนไม่ตกเนี่ยนะฮะมันจะถูกระบายออกหมดเลยนะครับ ก็คือมันจะเหลือแต่พื้นดินนะครับก็พื้นดินที่เราเห็นนี่แหละ แต่ตรงที่ในรางน้ำมันก็จะมีน้ำชุ่มชื้นอยู่ แต่ช่วงนี้ก็คือมันเป็นช่วงหน้าแล้งนะครับ ผมจึงต้องพยายามรดน้ำต้นหมากไปด้วยไปด้วยเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าต้นหมากเรามันจะต้องใช้น้ำเนาะ ในการที่เขาจะเจริญเติบโตได้ดีเนี่ย ผมว่ามันจะต้องมีน้ำเอาไว้สำหรับเพื่อหล่อเลี้ยงชีวิตเขาแหละนะครับ สรรพสิ่งในโลกนี้นะครับ สิ่งที่มันมีชีวิตนะฮะ มันจำเป็นที่จะต้องใช้น้ำเนาะ ผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะฮะ มาเดี๋ยวผมจะพามาดูต้นนี้ครับ ต้นนี้สวยแล้วก็แข็งแรงด้วยนะฮะ นี่ครับ ตอนนี้เราก็ทำบริเวณให้เขานิดนึงนะ ทำหญ้าให้เขานิดนึงนะครับ แล้วเราก็รดน้ำเช่นเคยนะครับ นี่ฮะ ที่การรดน้ำก็ เนี่ยแหละครับ ต่อเข้าไปพุ่งไปโดนต้นเขาเลย หรือไม่ก็เอามาข้างๆอย่างนี้ก็ได้นะครับ เพื่อให้บริเวณข้างๆของเขาได้รับน้ำนะครับ เพราะว่ารากของเขาเนี่ยก็จะเริ่มไปไกลแล้วนะฮะ เริ่มเดินสายไปเรื่อยๆนะฮะ ในบริเวณของเขานะครับ เราก็เอาออกมาให้ข้างนอกก็ได้นะฮะ นี่ครับจะให้ดูนะฮะ ก็มียอดใหม่เห็นไหมครับ โอ้ ยอดแตกแขนงมาใหม่เลยเห็นไหมฮะ สวยงามมาก ผมชอบนะ ผมชอบการปลูกต้นไม้นะครับ เพราะว่าผมคิดว่า เอ่อ เห็นการเจริญเติบโตของอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับ มันจะทำให้เรารู้สึกว่า เอ่อ ชีวิตเรา <laughs> มีความสุขนะครับ นี่นะฮะ เห็นต้นไม้โตๆสวยๆ เขามีการแตกยอดแตกใบอะไรอย่างเงี้ย มันจะทำให้เราเห็นแล้วเรารู้สึกภาคภูมิใจยังไงก็ไม่รู้นะฮะ <laughs> เพราะว่าเราทำด้วยฝีมือของเราเองเนาะนะฮะ มันจะเกิดความภาคภูมิใจ เปิดน้ำแรง ก็รดน้ำเข้าไปนะครับ เขาก็จะมีความชุ่มชื้นเนี่ยเขาก็ อันนี้เขาเพิ่งปลูกได้ประมาณน่าจะหนึ่งเดือนแล้วนะครับ แต่ต้นนี้ก็จะโตน้อยนิดนึงนะ อืม นี่ฮะต้นก็ยังเล็กอยู่ ก็ให้เขากินน้ำเยอะๆ <laughs> โอเค ผมจะพามาดูต้นอื่นนะต้นนี้ก็ประมาณหนึ่งเดือนนะครับ ที่ผมแซมไปใหม่นะ ต้นที่แซมไปใหม่เขาก็ยังเล็กอยู่ แต่เขาก็เริ่มแตกแล้วครับนะฮะ เริ่มแตกยอด แตกใบ แล้วจะพามาดูต้นใหญ่ ตรงท้ายสวนนะครับ แล้วจะพาเพื่อนๆมาดูด้วยว่า น้ำที่เราดันนั้นนะมันพอนะครับ เนี่ย โอ้ ต้นใหญ่มากเลย นะครับผมจะพามาดูตรงท้ายสวนนะครับว่า น้ำที่เราดันนั้นมันพอนะครับนะเครื่องแรงน้อยๆ เราก็ต่อท่อมาจนเนี่ยครับอันนี้สุด สุดแล้วสุดสวนเราแล้วนะโอ้โหต้นนี้ใหญ่มากเลย อันนี้ เกือบหนึ่งเมตรแล้วครับนะฮะผมว่าหนึ่งเกือบหนึ่งเมตรแล้ว กว่าจะถึงยอดเขานี่นะครับแรงดันน้ำเขาก็โอเคนะนะฮะ พุ่งแรงดีเห็นไหมครับ พุ่งแรง ก็ถือว่าเขาใช้ได้เลยนะครับปั๊มเล็กๆก็ใช้ได้แล้วนะฮะ อืม แจ๋วเลย นี่ครับ สวนของผมเช้านี้ก็พาเพื่อนๆมาชมสวนตอนเช้าๆนะครับ อย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย